ครับสำหรับรายละเอียดวัตถุประสงค์นั้นจะให้ทางนายก
เสื้อสวยๆไหมครับผมตัวละสามร้อยห้าสิบบาทครับ
ท่านนายกโจ้ภูมิพัฒน์วิชัยนะครับ วันนี้นะครับผู้ให้การสนับสนุนก็คือท่านนายกโจนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีบอสโจนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายอำเภอ สุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ท่านภริยา
พอนู้นสีแดงสีเงิน หยอกอยู่นะ
เวลาเพิ่นสิมาอีกแค่นี้ก็สี่ห้า
อ่ะไปกันจะบอก บอกไง
ผู้ชายคนนั้นมันใจจะไปแน่นอน ถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ยอมคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกล ได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจครับผม เห็นที่ตาว่าเธอกับเขาที่นี้เขาเป็นตังเห็นที่ตาว่าเธอกับเขาที่นี้เขาเป็นตังกำลังเป็นผู้ห่างงานกันกันเขาผู้นั้นหนีไว้ใจสองตกเป็นรอบแน่นอนคือเขาตกเป็นเป้าให้เขาเยี่ยมเขายังคนขึ้นน้ำไม่ตายเอาใจสังขารอที่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยเผาให้หลังใจอ่อนไปแล้วลา
หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ พอยืนงงหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ เด็กตาดำดำก่อนพูดมอสามเจ้าก็สอนอ ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำแค่พูดหมอ สามยังนำเสียงใจ ที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สันสุนเก็บขาดเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจพอยืนงง พ่อหัวหน้าวงกับพ่อวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นทักเวลาพอลำพอลองได้บอกตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำถวยลำจา บ่คิดว่าพ่อ สิแม่ตาเล็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าเรียนดี เอฟซี น้ำเขา